น้องแบ๊วชาแนล สวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักน้องแบ๊วแล้วก็สวัสดีพี่ๆแฟนหมัดมวยทุกท่านนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ ขอบคุณพักยก 24 พักยกดีๆที่หนูเลือกให้ อย่าลืมนะคะ ก่อนรับฟังข้อมูลมวยไทย หนูขออนุญาตแนะนำพักยกดีๆ พักยก 24 หรือ PK24 มีมวยเดี่ยวมวยสเต็ป มีกีฬาสากลทั่วไปนะ ที่ชื่นชอบลอง add ID Line เข้ามาดูนะคะ @pk24 @pk24 มีแอดนำหน้าทุกครั้งนะคะ พักยก 24 พักยกดีๆ ที่หนูเลือกให้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนหมัดมวยแล้วก็สวัสดีพี่ๆคนรักน้องแบ๊วอย่างเป็นทางการนะคะ ทีเด็ดศึกเพชรยินดีวันนี้นะคะ วันพฤหัสบดีที่ 30 พฤษภาคม 2567 นะคะ คู่ที่ 1 เพชรศรีธนนชัยสอตระกูลนะคะ เจอกับพรทองนุ้ยสี่มุมเมือง คู่นี้ชกกันพิกัด 103 ปอนด์ ก็ มุมแดงลด ชั่งได้เมื่อเช้า 103.1 ลด 0.1 นะ ส่วนมุมน้ำเงินนะชั่งได้ 105.4 ลด 2.4 เลยนะคะ ลดเยอะนะ ส่วนคู่ 2 กฤษดา เจอกับสิงห์ก้องธรณีมวยไทย คู่นี้ชกกันพิกัด 120 ปอนด์นะคะ เมื่อเช้ามุมแดงชั่งได้ 119.7 ส่วนน้ำเงินชั่งได้ 119.9 ก็ขาดนิดหน่อยทั้งคู่นะคะ ส่วนคู่ 3 เพชรอนุวัฒน์นออนุวัฒน์ยิมเจอกับธีรพงษ์ไกรศิรภพบ็อกซิ่งยิม คู่นี้ชกกันพิกัด 115 ปอนด์ เมื่อเช้าเพชรอนุวัฒน์ชั่งได้ 114.6 ก็ขาดนิดหน่อย ส่วนมุมน้ำเงินนะชั่งได้ 116.7 นะคะ ก็ลด 1.7 ค่ะ ส่วนคู่เอกของรายการนะกัปตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์เจอกับ 2 พยัคฆ์บูมเด็กเซียน คู่นี้ชกกันพิกัด 115 ปอนด์ เมื่อเช้า กัปตันทีมมาขาดนิดหน่อยนะ 114.8 ส่วนน้ำเงินนะคะ 116.1 ลด 1.1 ค่ะ ขอบคุณรูปภาพสวยๆ และข้อมูลดีๆ จากเพจมวยไทย 24 ขอบคุณพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการค่ะ คู่ที่ 1 เริ่มเลยนะคะ เพชรศรีธนนชัยสอตระกูลเจอกับพรทองนุ้ยสี่มุมเมืองนะ คู่นี้ชกกันพิกัด 103 ปอนด์ค่ะ เมื่อเช้ามุมแดงชั่งได้ 103.1 ลด 0.1 นะ ส่วนพรทองนะชั่งได้ 105.4 ลด 2.4 ลด 2.4 เลยนะ ลดเยอะนะคะ มารู้จักมุมแดงค่ะ เป็นนักชกอายุ 15 ปี ส่วนสูง 162 เซนติเมตร วันพักวันซ้อมอยู่ที่ 23 วันนะคะ เป็นมวยมาจากสุพรรณบุรี การผ่านมวยค่อนข้างดีกว่านะ 50 ครั้ง ส่วนพรทองนะ วันพักวันซ้อมอยู่ที่ 9 เดือน 26 วันนะ ห่างเวทีไปนานนะคะ อายุ 18 ปี ส่วนสูงสูงกว่ากัน 3 เซนนะ 165 เซนติเมตร เป็นมวยมาจากนครสวรรค์วันนี้เจอกับสุพรรณบุรีนะ การผ่านมวยน้อยกว่านะ 30 ครั้ง วันนี้มวยบู๊เตะขาต่อยหมัดเจอกับมวยขวามวยเข่านะคะ เจ้าเพชรศรีธนญชัยมุมแดงเป็นมวยทรงบู๊เตะขาต่อยหมัดนะทำการฟิตซ้อมที่สอตระกูลจังหวัดระยองน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 50 กิโลเวทที่ชกลูกเก่งอยู่ที่ 101 ปอนด์วันนี้เพิ่มเวทมาชก 103 ปอนด์นะเมื่อเช้าชั่งได้ 103.1 ลด 0.1 นะคะ ส่วนน้ำเงินนะซ้อมที่นุ้ยสี่มุมเมืองจังหวัดปทุมธานีเป็นมวยขวามวยเข่านะน้ำหนักไปปล่อยน้อยกว่านะ 49 กิโลเวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่ 99 ไม่เกิน 103 ปอนด์วันนี้ชกในเวทตัวเองนะคะ แต่เมื่อเช้ามาเยอะเลยนะ 105.4 ชั่งได้ต้องลด 2.4 เลยนะลดเยอะ เจ้าแสนเชิงเล็ก หรือเจ้าแสนเชิงเบสเทอร์คองเกอร์ยิมนะคะ ก็คนคนเดียวกันนะกับเจ้าพรทองนุ้ยสี่มุมเมืองนะคะ สไตล์การชกของมุมแดงนะเป็นมวยเข่าแต่ต่อยแรง เข่าในล็อกรัดฟัดตีนเหนียวแน่นบู๊ดุดันเดินติดติดดีนะ ส่วนมุมน้ำเงินนะเป็นมวยเข่ามวยขวานะคะ ก็ มุมแดงนะซ้อมรออยู่ 3 อาทิตย์ส่วนน้ำเงินพรทองนะรู้ตัวก่อน 7 วันนะ ซ้อมรออยู่ 1 อาทิตย์นะคะ วันนี้มาเกินนะคะ ในข้อมูลเขาบอกว่าจะชนะกันนะคะ รูปร่างช่วงชกสูงกว่ากัน 3 เซนนะ มาดูฟอร์มการชกของเพชรศรีธนญชัยนะคะ 3 ฟอร์มล่าสุด เคยชนะคะแนนนำหน้าเพชรพิมพรมาที่ศึกมวยมันวันศุกร์ช่วงที่ 2 เดือน 2 ปี 67 นะ แล้วก็มาเดือน 3 ปี 67 นะ มาชนะน็อกยก 4 สแกดำสิทธิ์อาจารย์ต่าย ที่ศึกเพชรยินดีช่วงที่ 2 ล่าสุดเดือน 5 ปี 67 นะ ก็มาชนะน็อกยก 4 เจ้ามาลัยทองช5พยัคฆ์ที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองช่วงที่ 2 3 ไฟไร้พ่ายนะคะ ก็ชนะน็อก2ชนะคะแนน 1 ส่วนมุมน้ำเงินนะคะ พรทองนะก็หายไปนานนะคะเพิ่งกลับมาโชว์ไฟแรกเมื่อเดือน 5 ปี 6 นะมาชนะน็อกยก 1 หยกมงคลอึ่งอุบลที่ศึกมวยมันวันศุกร์ช่วงที่ 2 เดือน 6 ปี 66 นะมาชนะน็อกยก 2 สินทรัพย์ทรัพย์ท่าไม้ที่ศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือด ล่าสุดเดือน 8 ปี 6 นะ ก็มาชนะคะแนนพอมาแพ้คะแนนเทียนหลวงเกียรติทอฝันที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองช่วงที่ 2 นะ ดูจากการผ่านมวยนะคะ มุมแดงนะดูรายการต่อเนื่องมากกว่านะคะ ก็เคยชนะขุนเดช เคยชกกับขุนเดช เคยแพ้ฮาดิส เคยชนะนำหน้าเพชรพิมพรมา เคยชนะมาถึง 2 ครั้ง แล้วก็เจอสแกดำ เจอมาลัยทอง เจอหลาย ๆ คนนะ ดูการผ่านมวยแล้ววันนี้นะคะ มาพอดีกับน้ำหนักนะคะ ลดแค่ 0.1 ส่วนน้ำเงินนะได้เปรียบสูงกว่า 3 เซนและห่างเวทีไปนานนะ แต่ในข้อมูลเขาบอกจะชนะนะ แต่ลดเยอะ 2.4 เลยนะ หนูชอบไปที่มุมแดงนะคะ 3 ฟอร์มไร้พ่ายนะคะ ก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะ วันนี้ช่วงชกเตี้ยกว่ากันแค่ 3 เซนนะคะ การผ่านมวยดีกว่า แต่ทำไมเขาถึงให้น้ำเงินบอกว่าจะชนะไม่รู้นะ แต่ส่วนตัวชอบไปที่มุมแดงชอบไปตามฟอร์มตามเชิงค่ะ ชอบไปที่เพชรศรีธนญชัยจะเป็นฝ่ายชนะ ฟันธง คู่ที่2นะคะกฤษดาหนุ่มเมืองมีนเจอกับสิงห์ก้องธรณีมวยไทย คู่นี้ชกกันพิกัด 120 ปอนด์เมื่อเช้ามุมแดงชั่งได้ 119.7 ส่วนน้ำเงินชั่งได้ 119.9 ก็ขาดคนละนิดละหน่อยนะคะ มาทวนประวัติมุมแดงนะคะ วันพักวันซ้อมอยู่ที่ 1 เดือนนะ เป็นนักชกอายุ 16 ปี ส่วนสูง 169 เซนติเมตร เป็นมวยมาจากหนองบัวลำพู การผ่านมวยดีกว่า 40 ครั้งนะคะ ส่วนสิงห์ก้องธรณีมวยไทยนะ เป็นนักชกอายุ 18 ปี วันพักวันซ้อมเท่ากันนะอยู่ที่ 1 เดือน ส่วนสูงสูงกว่า 6 เซนนะคะ 175 เซนติเมตร วัดได้นะ เป็นมวยมาจากยโสธร เจอกับหนองบัวลำพู การผ่านมวยน้อยกว่า 14 ครั้งนะคะ เป็นมวยเข่าเจอกับมวยขวามวยเข่านะวันนี้ กฤษดานะ ซ้อมที่พอหลักบุญจังหวัดขอนแก่นนะ ส่วนเจ้าสิงห์ก้องธรณีมวยไทยซ้อมที่สามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะคะ น้ำหนักปล่อยๆของมุมแดงอยู่ที่ 57 กิโลเท่ากันกับน้ำเงินนะ 57 กิโลเท่ากันนะ เวทที่ชกแล้วเก่งของมุมแดงอยู่ที่ 116 ไม่เกิน 118 ปอนด์นะ วันนี้ชกนอกเวทเพิ่มเวทมาชก 120 ปอนด์นะคะ วันนี้ชั่งขาดนิดหน่อยนะคะ ส่วนน้ำเงินนะ เวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่ 116 ไม่เกิน 122 ปอนด์วันนี้ชกในเวทเก่งของเขา 120 ปอนด์นะ เมื่อเช้าก็ขาดแค่ 0.1 นะคะ น้ำหนักก็ดูขาดทั้งคู่นะคะ แต่น้ำเงินน่าจะดูดีกว่าเพราะขาดแค่ 0.1 นะคะ มุมแดงนะเป็นมวยขวาเปิดเกมต่อยหมัดหนักแรงฟันศอกคว้าคอล็อกรัดฟัดตีเหนียวแน่นตัวเล็กเสียดสีเป็นรองนะคะ ส่วนน้ำเงินเป็นมวยเข่าอาชีพนะคะ วันพักปกติวันซ้อมของเจ้ากฤษดานะคะ ซ้อมอยู่ที่ 2-3 อาทิตย์นะเคยชนะกันมานะ ส่วนสิงห์ก้องธรณีมวยไทยซ้อมรออยู่ 20 วันนะคะ 3 ฟอร์มล่าสุดของมุมแดงนะกฤษดาหนุ่มเมืองมีนนะ ก็เคยชนะคะแนนสกายนุ้ยสี่มุมเมืองมาที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองเมื่อเดือน 12 ปี 66 เดือน 1 ปี 67 นะคะ ก็มาแพ้น็อกยก 2 ให้กับหยกนาทีจากติ๊กอุบลที่ศึกมวยมันสนั่นเมือง เดือน 4 ปี 67 ล่าสุดแล้วมาชนะคะแนนสิงห์ก้องธรณีมวยไทยนะคะ ที่ศึกมวยมันสนั่นเมือง ชนะ 2 แพ้ 1 นะ 3 ฟอร์มล่าสุดของสิงห์นะคะ ก็เคยแพ้โล่เงินกวยในเมืองยิมที่ศึกมวยมันวันศุกร์ช่วงที่ 2 นะคะ เมื่อเดือน 2 ปี 67 เดือน 4 ปี 67 ก็มาขึ้นรายการกับชนะศึกแต่ไม่มีผลนะคะ แล้วก็เดือน 4 ปี 67 นะมาแพ้กฤษดาหนุ่มเมืองมีนนะคะที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองนะ ก่อนที่เขาจะมาเจอกับโล่เงินนะคะ เขาก็เคยชนะน็อกยก 2 เจ้าเล่าปี่สอทองภูบาลมา แล้วก็เคยชนะคะแนนลุงพานุแสงบารมี เคยชนะลุงพานุถึง 2 ครั้ง แล้วก็มาชนะก้องฟ้า แล้วก็มาชนะน็อก ยก 3 เจ้าฤทธิเดช ก็เคยชนะมารวดนะ เพิ่งมาสะดุดแพ้ แล้วก็ 3 ฟอร์มล่าสุดดู drop ลงนะคะ วันนี้เจอกับกฤษดาหนุ่มเมืองมีน หนูชอบไปที่สิงห์นะคะ ดูรูปร่างช่วงชกนะ เขาดู สูงกว่านะคะ แต่กฤษดานี่ ได้เตี้ยหนานะคะ ก็แล้วแต่ชอบแต่ในข้อมูลเขาบอกกฤษดาจะเป็นฝ่ายชนะเนอะหนูชอบไปที่สิงห์นะคะ มวยเข่าโดยอาชีพนะคะกฤษดาดูตัวเล็กกว่า แล้วแต่ชอบแต่หนูชอบไปที่สิงห์ค่ะ ก่อนที่เขาจะมา drop ลงเขาเคยชนะมารวด ฟันธง การผ่านมวยน้อยกว่านะคะ แต่ก็ชอบไปที่สิงห์ค่ะ ฟันธง คู่ที่ 3 นะคะ เพชรอนุวัฒน์นออนุวัฒน์ยิมเจอกับธีรพงษ์ไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะ คู่นี้ชกกันพิกัด 115 ปอนด์เมื่อเช้า มุมแดงชั่งได้ 114.6 ก็ขาดนิดหน่อยนะคะ ส่วนน้ำเงินชั่งได้ 116.7 ลด 1.7 ค่ะ มุมแดงนะเป็นนักชกรุ่นพี่อายุ 24 ปีซ้อมอยู่ วันพักวันซ้อมอยู่ที่ 28 วันนะ เท่ากันกับธีรพงษ์นะ เป็นนักชกรุ่นน้องอายุ 17 ปี วันพักวันซ้อมอยู่ที่ 28 วันค่ะ ส่วนสูงนะคะ มุมแดงวัดได้ 175 เซนติเมตรนะ ส่วนน้ำเงินได้เปรียบ 2 เซนนะ 177 เซนติเมตร คู่นี้นะคะช่วงชกสูงยาวหุ่นดีทั้งคู่นะคะ มุมแดงเป็นมวยมาจากอุบลราชธานีเจอกับมวยกรุงเทพนะคะ การผ่านมวยมุมแดงดีกว่านะ 100 ครั้งเจอกับ 80 ครั้งนะคะ น้ำเงิน 80 ครั้ง มุมแดงเป็นมวยเข่านะคะทำการฟิตซ้อมที่นออนุวัฒน์ยิมจังหวัดชลบุรี ส่วนธีรพงษ์น้ำเงินนะคะ เป็นมวยซ้ายมวยฝีมือเจอซ้อมที่ไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมจังหวัดกาญจนบุรีนะ น้ำหนักปล่อยๆมุมแดงอยู่ที่ 54 กิโลเวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่ 110 ไม่เกิน 118 ปอนด์วันนี้ชกในเวทตัวเองนะ 115 ปอนด์ค่ะ เมื่อเช้าชั่งขาดนิดหน่อย ส่วนน้ำเงินนะ เวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่ 112 ไม่เกิน 114 ปอนด์เพิ่มเวทมาชกนิดหน่อยนะ 115 ปอนด์เมื่อเช้าชั่งได้ 116.7 ลดเยอะนะลด 1.7 ก็เป็นมวยเข่านะมุมแดงเป็นมวยเข่าครบเครื่องปล้ำรัดฟัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่ง มีศอกสวนอันตรายบู๊ดุดันปลายแข็งแกร่งแข็งแรงนะ ส่วนน้ำเงินนะเป็นมวยซ้ายสูงยาวฝีมือจัดจ้าน เตะซ้ายแรงขวางหน้าแทงแหลมฉลาดรวดเร็วกว่าซ้ายเมืองกาญนะ เคยไปชกชนะที่ช่องเจ็ดสีมาโชว์ไว้อย่างสวยงามนะ รูปร่างช่วงชกสวย สูงหล่อด้วยนะคะธีรพงษ์นะ มุมแดงเพชรอนุวัฒน์นะ วันนี้ซ้อมรออยู่ 2 อาทิตย์ เคยชนะกันมานะ ส่วนน้ำเงินนะ ซ้อมรออยู่ 1 อาทิตย์เคยแพ้มาค่ะ 3 ฟอร์มล่าสุดของมุมแดงเพชรอนุวัฒน์นะคะ ก็เคย แพ้คะแนนมณีแดงไฟเตอร์มวยไทยที่ศึกเพชรยินดีช่วงที่ 1 นะ เดือน 1 ปี 67 แล้วก็เดือน 3 ปี 67 มา แพ้ยอดกล้าพอวิเศษยิมที่ศึกมวยมันวันศุกร์ล่าสุดเดือน 5 นะคะ ก็มาชนะธีรพงษ์ไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมที่ศึกเพชรยินดีนะคะ วันนี้ก็มาแก้มือนะ ส่วนเจ้าธีรพงษ์นะ เคยแพ้จากัวจักรยานมวยไทยที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองมาเมื่อเดือน 4 ปี 67 เดือน 5 ปี 67 มาแพ้คะแนนเพชรอนุวัฒน์นออนุวัฒน์ยิมก่อนเดือน 4 นะ เดือน 3 ปี 67 ก็มา ชนะยอดบัวงามลักกี้บันเทิงที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีถ้าชนะยอดบัวงามได้หนูมองว่าเก่งนะเพราะยอดบัวงามเขาก็เป็นพระเอกเจ็ดสีนะคะแล้วเขาเคยพอผ่านจากมวยเจ็ดสีมาแพ้จากัวแพ้เพชรอนุวัฒน์นะเพชรอนุวัฒน์นะถามว่าฝีมือดีไหมก็ดีนะแต่เวลาเขาแพ้เขา เหมือนแพ้ไปเลยไม่มีลูกฮึดนะคะหนูก็มองว่าเขาชกแบบใจเย็นนะ คู่นี้หนูชอบไปที่ธีรพงศ์นะคะวันนี้จะเป็นฝ่ายชนะคืนนะคะก็ชอบไปที่รูปร่างช่วงชกของเขานะคะเขาเคยไปโชว์ไว้ช่องเจ็ดสีติดตาติดใจหนูนะคะแล้วเคยไปชิงแชมป์กับ เจ้าแหลมโพนั้นก็ โดนชูสวนไปนะวันนั้นหนูก็มองว่าน้องก็ชนะนะ ทรงมวยดีอ่ะคู่นี้ชอบไปที่น้ำเงินนะคะธีรพงศ์ไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมวันนี้หนูรู้สึกว่าหนูจะชอบไม่เหมือนเพื่อนเลยนะคะในข้อมูลตามข้อมูลหนูสวนเขาทุกคู่เลยนะคะ คู่นี้ธีรพงศ์จะแก้มือได้ค่ะฟันธง คู่8ก็เอากับตันทีมกับ2พยัคฆ์ไปไว้คู่8นะคะคู่เอกแล้วก็เอายอดธงสจ.โต้งปาจีนกับสมิงดำฉอจรบุญนะคะมาแทนเป็นคู่เอกช่วงที่1นะคะมาทวนประวัติมุมแดงนะยอดธงสจ.โต้งปาจีนนะเป็นนักชกอายุ20ปีส่วนสูง177เซนติเมตรนะวันพักวันซ้อมอยู่ที่2เดือนกับ7วันนะคะเป็นมวยมาจากฉะเชิงเทราการผ่านมวย80ครั้งนะคะเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือนะคะทำการซ้อมที่ TKD มวยไทยยิมจังหวัดปราจีนบุรีน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่63กิโลเวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่130ปอนด์นะพิกัดชกวันนี้ ลดเวทลงมาชก115ปอนด์นะเมื่อเช้าชั่งได้ 116.1 ลด 1.1 นะคะเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องแข้งซ้ายแรงปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงขวางหน้าแทงรวดเร็วกว่านะวันนี้เจอกับสมิงดำฉอจรบุญนะวันพักวันซ้อมอยู่ที่2เดือนกับ14วันเป็นนักชกรุ่นพี่อายุ25ปีส่วนสูง174เซนติเมตรนะเป็นมวยมาจากหนองบัวลำพูเจอกับฉะเชิงเทรานะคะการผ่านมวยดีกว่า100ครั้งเป็นมวยเข่ามวยบู๊นะทำการฟิตซ้อมที่ PK แสนชัยมวยไทยยิมน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่62กิโลเวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่127ไม่เกิน130ปอนด์ในวันนี้ลดเวทมาชก115ปอนด์เหมือนกันทั้งคู่นะคะเมื่อเช้าชั่งได้ 117.5 ลด 2.5 เลยนะคะคนมุมแดงลด 1.1 ส่วนน้ำเงินลด 2.5 นะลดเยอะทั้งคู่แต่น้ำเงินลดเยอะกว่านะเป็นมวยฝีมือครบเครื่องดักเตะดักต่อยหมัดหนักศอกแรงกล้าสวนนะคะก็ลูกถีบดีอาวุธคมหลากหลายกล้าแลกกล้าสวนบู๊ดุดันนะคะไฟล่าสุดที่ไปเห็นอยู่ช่องเจ็ดสีนะคะไปแลกศอกกันนะคะก็ถูกศอกหล่นร่วงนะคะมวยกล้าแลกกล้าสวนหนูมองว่าแพ้น็อกไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าถ้าเราไม่น็อกเขาเขาก็น็อกเราอยู่แล้วนะคะ มาดู3ฟอร์มล่าสุดนะของมุมแดงนะคะยอดธงนะก็เคย ชนะคะแนนปาฏิหาริย์พอหลักบุญที่ศึกเพชรยินดีนะเมื่อเดือน10ปี66หนูมองว่าชนะแต่ละครั้งสูสีทุกครั้งนะคะน่าจะเป็นสีเสื้อสจ.โต้งปาจีนพา นำชนะนะคะ แล้วก็เดือน 12 ปี 66 มาเสมอกับปาฏิหาริย์พอหลักบุญที่ศึกมวยมันวันศุกร์นะ ไฟต์นี้ก็เสมอเบียดเสียดสูสีเหมือนกันนะคะ เยื้องไปทางแพ้ด้วยนะคะ แต่ว่าเขาให้เสมอนะคะ ก็มองว่าบารมีสจต้องปาจินนำพาอีกนะคะ แล้วก็เดือน 1 ปี 67 นะ มาชนะคะแนนปาฏิหาริย์พอหลักบุญจนได้นะคะ ที่ศึกมวยมันวันศุกร์เจอกัน 3 ไฟต์นะคะ ก็มากินกันไฟต์ล่าสุดเมื่อเดือน 1 ปี 67 ชนะไปนะคะ ส่วนน้ำเงินนะคะ 3 ฟอร์มล่าสุดสมิงดำเคยชนะคะแนนมหามงคลมุกออนเชียงใหม่ที่ศึกวันแชมเปี้ยนเมื่อเดือน 5 ปี 66 นะ และเดือน 11 ปี 66 ก็มาชนะคะแนนเด่นเกรียงไกรสิงห์มาวินที่ศึกวันแชมเปี้ยนนะคะ ล่าสุดเดือน 3 ปี 67 มาชก 5 ยกที่ศึกมวยไทย7สีนะ มาแพ้น็อกยก 3 ให้กับเพชรพลันชัยนะสวนแลกศอกกันนะคะ ก็เป็นฝ่ายหล่นลงไปนะคะ คู่นี้หนูชอบไปที่สมิงดำนะคะ ก็ลดเยอะทั้งคู่นะ แต่สมิงดำลดเยอะกว่า แต่หนูก็ชอบไปที่น้ำเลี้ยง PK แสนชัยนะ หนูก็รักเสียแขกนะคะ ถ้าคำว่า PK แสนชัยไม่ค่อยอยากสวนเท่าไหร่ค่ะ ก็ชอบค่ะ ชอบไปที่สมิงดำชอจรบุญวันนี้จะเป็นฝ่ายชนะนะคะ แต่วันนี้ลดเยอะกว่านะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ มวยมันสูสีมากๆ คู่นี้เก่งทั้งคู่ ฟันธง ทีเด็ดศึกเพชรยินดีวันนี้นะ คู่ที่ 1 หนูชอบไปที่เพชรศรีธนนชัยนะคะ เตี้ยกว่า 3 เซนนะคะ แต่ฟอร์ม 3 ไฟไร้พ่ายค่ะ ส่วนคู่ 3 นะคะ ก็ชอบไปที่สิงห์สูงยาวกว่านะคะ คู่นี้แล้วแต่ชอบเลยนะคะ หนูชอบไปที่สิงห์ค่ะ การผ่านมวยน้อยกว่า แต่วันนี้จะชนะ และคู่ 3 ชอบไปที่ธีรพงศ์นะคะ วันนี้จะแก้มือได้ ส่วนคู่ 4 นะคะ ก็แล้วแต่ชอบถ้าชอบสีเสื้อสาวจะต้องปาจีนก็ไปทางมุมแดงค่ะ หนูชอบ PK แสนชัยค่ะ หนูก็เลยมาที่สมิงดำเฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่นะคะ ขอบคุณพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการ ผิดบ้างถูกบ้างต้องขอโทษขออภัยนะคะ แต่ก็ตั้งใจสืบตั้งใจหาข้อมูลมวยมาให้คนรักน้องแบลแล้วก็พี่ๆแฟนหมัดมวยทุกคนค่ะ ก็ขอให้วันนี้โชคดีเป็นของคนรักน้องแบลนะคะ ขอบคุณค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการและขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ หนูจะได้ขยันในการหาข้อมูลมวยมาพูดให้ฟัง